สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับมิก
พิงพลอยค่ะ
ในกองละคร
แผนรักฉบับร้ายค่ะ
ครับ แล้ววันนี้นะครับผมเป็นวันปิดกล้องด้วยครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหนครับ
ใครรอฟินกับความน่ารักของคู่มิกทองระยะและพิงพลอยประภาวดีกันอยู่บ้างคะ อีกไม่นานได้ชมกันแน่กับละครแผนรักฉบับร้าย เพราะตอนนี้เขาปิดกล้องกันเรียบร้อยแล้ว เส้นทางบันเทิงเก็บภาพบรรยากาศการถ่ายทำคิวสุดท้ายมาให้ชมกันค่ะ ซึ่งเรื่องราวยังคงเข้มข้นทุกเหตุการณ์ ทั้งฝั่งของพระเอกมิกและมิกกฤษดาสลับกันเข้าฉากรัวๆ ส่วนนางเอกพิงพลอยวันนี้มาแบบสวยๆสบายๆส่งท้ายในวันปิดกล้อง ถึงแม้เรื่องนี้จะถ่ายทำกันอย่างรวดเร็วทันใจ แต่ทั้งคู่บอกเลยว่าความสนุกไม่แผ่วแน่นอนค่ะ
นี่เป็นละครเรื่องแรกของผมเลยครับที่ที่ปิดเร็วที่สุดเลย สรุปคือสามเดือน
สามเดือนเหมือนกันค่ะ
สาม
แบบที่รวดเร็วขนาดนี้
เนอะผมก็คิดถึงพิงพลอยตายเลยครับ แบบอยู่ดีก็แบบปิดกล้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยจริงๆเป็นเนื้อเรื่องที่ดูง่ายเนาะใช่แล้วก็มีความแบบคือด้วยคู่พระนางด้วยคิดว่าเรื่องเนี้ยคู่พระนางไม่ได้ตีกันแบบจริงจังมากเป็นตีกันแบบน่ารักแล้วก็มีความใช่มีความธรรมชาติสูงค่ะแล้วก็ส่วน
ใช่ครับ อ่า พ่อแง่แม่งอนนะ
part ที่หนักอาจจะเป็น part พี่มิงมากกว่า
ซีนดราม่ามันก็มีครับแล้วหนักถามว่าหนักไหมก็หนักจริงฮะพระเอกก็ขยันไปทุกที่แบบช่วยทุกคนเป็นคนดีซะเหลือเกิน <laughs> มันทำให้เนื้อเรื่องมันเดินไปได้ในทิศทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
อืม
และเรื่องนี้ก็ยังเป็นคู่เคมีที่หลายคนรอคอยกับการมาร่วมงานกันแบบเต็มๆครั้งแรกของมิกและพิงพลอยไหนๆคิวสุดท้ายทั้งทีงานนี้เลยขอถามความประทับใจในการร่วมงานกันของทั้งคู่หน่อยใครมีเรื่องจะเมาส์เอ้ยเรื่องเล่าอะไรบ้างว่ามาเลยค่ะ
ถามถึงความประทับใจที่มีต่อพิงพลอยใช่ไหมฮะหลายอย่างครับหลายอย่างครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานทำการบ้านมาดีอยู่ในกองก็น่ารักเวลาเราแกล้งก็ไม่โกรธ
แล้วหนูแกล้งพี่พี่โกรธไหมจ๊ะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
<laughs> หนูไม่เคยแกล้งเลยใช่หนูหนูทำงานแบบตั้งใจตลอดอย่างนี้เลย <laughs>
<laughs> ฝากละครแผนรักฉบับร้ายด้วยนะครับตอนนี้ก็ปิดกล้องกันแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นเราสองคนสัมภาษณ์ยังสนุกขนาดนี้เบื้องหลังสนุกขนาดนี้นะครับเบื้องหน้ารับรองว่าสนุกมากๆแน่นอนนะครับผมฝากละครของพวกเราด้วยครับ
ปิดกล้องกันแล้วอดใจรอกันอีกแป๊บเดียวได้ชมกันแน่นอนกับละครแผนรักฉบับร้ายติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ ส่วนอีกหนึ่งรายการใหม่ที่เตรียมลงจอเร็วๆนี้แล้วเช่นกันกับรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลซีซั่นสองที่เตรียมมาสร้างความแซ่บและเสิร์ฟไอเดียสุดปังในการสร้างสรรค์คอนเทนต์บนโลกออนไลน์ปล่อยตัวอย่างเปิดตัวสี่มาสเตอร์ใหม่ได้กลิ่นความปังมีทั้งมาสเตอร์ลูกเกดเมทินีมาสเตอร์ลีเดียมาสเตอร์นัทนิสาและมาสเตอร์นิกกี้เตรียมมาเปิด war บนหน้าจอช่อง เจ็ด HD และงานนี้ยังได้เปิดตัวสองพิธีกรอารมณ์ดีต้นหอมศกุนตลาและดีเจเอกกี้เอกชัยที่จะมารับหน้าที่ในซีซั่นนี้ด้วยค่ะทั้งคู่บอกเลยว่าแค่ตัวอย่างที่ได้ชมกันไปแค่น้ำจิ้มเพราะของจริงที่ได้มาสัมผัสแซ่บและเดือดกว่าหลายเท่าค่ะ
เอาคุณลูกเกดออกครับ ทุกอย่างที่เราต้องทำเราได้หมดแล้ว Master Nikki อ่อนค่ะ
สุดยอดขนลุกหอมว่าชั่วโมงนี้หา production ใหญ่ ๆ แบบนี้ในเมืองไทยยากมาก แล้วก็ production ใหญ่ไม่พอ การรวมตัวของทุกคน มันต้องใช้อาศัย connection เยอะมาก อันนี้ต้องชื่นชมมาตูมคือแบบ
ใช่
connection ดีมาก
คือลุกเป็นไฟอ่ะทุกคนไม่ใช่แค่พิธีกรนะเหล่า master นี่คือแบบเขาเอาจริงนะ
ตัว Warrior เองเขาพอเขาเห็น teaser เขารู้สึกว่ามันเหมือนมีไฟในการต่อสู้ คือถ้าคุณรู้สึกว่าซีซั่นหนึ่งสนุกแล้วใช่ไหมคะซีซั่นสองเนี่ยจัดเต็มไม่ใช่เรียกว่าจัดเต็มจัดเกินค่ะ
สมรภูมินี้มีแต่คำว่าเดือด รอชมเต็มๆในรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลซีซั่นสอง เริ่มวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ วงการแฟชั่นช่วงนี้รันเวย์คึกคักมากเลยค่ะ เริ่มแล้วกับ Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบห้า เปิดเวทีด้วยฝั่ง Visionary State โดยสองสาวจาก TSM Management เอล่านิรชาและดิวสุภกฤษก็ได้ไปร่วมเดินสับๆกับผลงานของ Young Designer ของไทยค่ะเอล่าสวยสง่ามาใน closet และกระโปรงถักสีแดง ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบของเอิญธนัญญา ผู้เข้าประกวดไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบสี่ นิสิตจากวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแรงบันดาลใจมาจากการนำชุดเก่ามาดัดแปลงให้กลายเป็นชุดใหม่ ซึ่งเอล่าก็ตั้งใจนำเสนอชุดนี้ให้ออกมาอย่างดี เรียกว่าความสวยและชุดส่งกันสุดๆค่ะ
ตอนน้องติดต่อมาคือรับเลยแบบยังไม่เห็นแบบยังไม่เห็นอะไรคือแบบแต่เชื่อใจว่าน้องเอิญชุดน้องเอิญต้องทำออกมาแล้วจะจึ้งการเดินมันก็ต้องแบบโชว์แบบว่านิ่งกับกระเป๋าก็ต้องนิ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องเอวหักสะโพกนิดนึงเพราะว่ามันโชว์สะโพกเยอะ
คือจะบอกว่าจริงๆอะล็อกก่อนไว้นานมาก
อ่า
ตอนแรกก็แบบพี่เอล่าจะรับไหมนะแต่ก็แบบขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ยินดีมาก ก็นิดนึงหรือเปล่าก็ต้องรอดูค่ะก็ต้องรอดูว่าจะมีแบรนด์ไหนมาบ้าง
ส่วนดิวก็สวยสับเช่นกันมาในชุดผ้าโฮล ซึ่งเป็นลายผ้าไหมประจำจังหวัดสุรินทร์ผลงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ที่ตั้งใจนำผ้าไทยมาดีไซน์ให้มีความร่วมสมัย และยังคงเอกลักษณ์ความประณีต ดิวบอกว่ารันเวย์นี้ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะห่างหายจากการเดินแบบไปสักพัก เพราะไปโฟกัสกับการเป็นผู้ประกาศข่าว แต่งานนี้ขอเคลียร์เลยนะคะ ว่ายังไม่แขวนส้นสูงนะคะ เพราะเป็นอีกหนึ่งงานที่ชอบเช่นกันค่ะ
ยังไม่แขวนส้นสูงค่ะ ถืออยู่ตลอดเวลาหิ้วข้างหนึ่งเนี่ยส้นสูงข้างหนึ่งนี่บทข่าวค่ะหิ้วอยู่ว่าทุกครั้งที่มาเดินแบบเนี่ยเราก็มีความตื่นเต้นอยู่แล้วแหละเสื้อผ้าหน้าผมแต่ละครั้งที่ได้มาเดินมันก็มีดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อยากสนับสนุนให้หันมาใส่ผ้าไทยกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าอย่างใส่ออกมาวันนี้มันทำให้เราดูมีสง่าราศีใส่ปุ๊บคุณนายปั๊บและยิ่งเป็นสีเขียวเหนียวซับแบบนี้หายห่วง
มาส่งท้ายความมันในตอนจบของละครแคนสองแผ่นดินคืนนี้กันค่ะ ภารกิจแรกยังคงต้องเดินหน้าช่วยชีวิตนางเอกมะเหมี่ยวพรชดา ที่ถูกฝั่งคนร้ายจับตัวไปแช่น้ำไว้ ซึ่งถ้าไปช้ากว่านี้อาจจะถูกไฟคลอกก็ได้ ทีมพระเอกโอชาคริสเลยต้องเดินเกมอย่างไวเพื่อไปช่วยมะเหมี่ยวให้ทันท่วงทีค่ะ ส่วนฝั่งคนร้ายที่เข้าไปในถ้ำสมบัติได้คงคิดว่าเรื่องจะจบสวยแค่นี้แต่อย่าพึ่งนะคะคนชั่วย่อมไม่ตายดีฤทธิ์วิชยพงษ์และพลอยรันดาภาเตรียมระเบิดลูกใหญ่เอาไว้สังหารหมู่คนร้ายกลุ่มนี้แล้วแต่ก็ยังมีอุปสรรคให้ต้องเผชิญหน้าการฝ่าฟันครั้งนี้จะสำเร็จได้ยังไงอีกสักครู่รอติดตามตอนจบพร้อมกันหลังจบเส้นทางบันเทิงค่ะ ส่วนคืนนี้ซีรีส์เพียงนาวา Lover Merman เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากระแสยังคงแรงต่อเนื่องขึ้นเทรนด์ X ทั้งในไทยและหลายประเทศเลยนะคะตอนนี้มีหลายเหตุการณ์น่าลุ้นทั้งเรื่องการปกปิดความเป็นเงือกของนาวารวมถึงความแพรวๆของภูริศในการรุกหนักจีบนาวาเต็มกำลังแต่ก็เจอศัตรูหัวใจคนสำคัญอย่างพระพายที่ก็คอยขัดขวางเต็มกำลังเช่นกันค่ะ
ผมแนะนำให้คุณถอยไปเลยดีกว่า เพราะไม่มีประกันคนไหนเคลมให้คุณแน่
ก็ไม่รู้ว่างานนี้ใครจะทำคะแนนจนสามารถชนะใจนาวาไปได้งานนี้เลยขอไปถามคนฮอตที่หลายคนรุมจีบอย่างปูนอัครพัฒน์กันหน่อยว่าตอนนี้มีใครเข้าตาบ้างไหมคะเนี่ย
สายตรงสายตาแล้วโหเจ้าโชเจ้าชู้มากก็เขาก็ตื้อเราอะอะขนาดแค่ฉากฉากที่อยู่ในบาร์เขายังมองเราแบบ อยากจะได้เราเลยอะ
แต่เขาก็มองเหมือนอยากจะได้ผมเหมือนกัน
แต่เขามีความไม่ยอมแพ้ แต่ว่าไม่รู้ว่าความไม่ยอมแพ้ของเขาแบบจะทำให้ผมใจอ่อนปะ
คืนนี้มาสนุกกันต่อกับซีรีส์เพียงนาวา Lover Merman อี พี สาม เตรียมจิกหมอนกันไปยาวๆได้เลยเพราะแต่ละคู่เขาเริ่มเสิร์ฟโมเมนต์กันฉ่ำๆแล้วมาฮอปไปด้วยกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะส่วนวันอาทิตย์มีหลายรายการน่าสนใจมาให้ชมค่ะใครเป็นเจ้าของธุรกิจห้ามพลาดนะคะรายการ Shark Tank Thailand ซีซั่นหก สัปดาห์ที่ผ่านมายังคงมีหลายธุรกิจเข้ามาเสนอไอเดียกับ Shark นักลงทุนอย่างต่อเนื่องมีทั้งผู้ประกอบการที่ทั้งสมหวังและต้องผิดหวังกลับบ้านแต่ก็ได้รับคำแนะนำดีๆกลับไปพัฒนาธุรกิจของตัวเองค่ะซึ่งใน อี พี ที่แล้วมีผู้ประกอบการปิดดีลกับ Shark ได้ถึงสามรายเลยค่ะทั้งธุรกิจน้ำมันนวดสมุนไพรธุรกิจแพลตฟอร์มบริหารลูกค้าและธุรกิจนมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้แพ้นมวัวงานนี้มีเหล่า Shark ยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจหลายคนเลยค่ะ
ผมขอเลือกข้อเสนอของ Shark หมูครับ
ส่วนในสัปดาห์นี้มาเอาใจช่วยเหล่าผู้ประกอบการและเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจไปพร้อมกันเวลาเที่ยงตรงนะคะและดูต่อเพลินๆกับสองพ่อลูกเอชัยยาและแป้งสรัญชัดในรายการมิตรรักทั่วไทยสัปดาห์นี้พาไปหาของดีกันที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรากลับมาที่นี่อีกครั้งพร้อมกับของเด็ดๆน่าสนใจค่ะงานนี้เปิดรายการกันแบบสดชื่นที่น้ำตกบ่อทรายเขื่อนศรียัดซึ่งน้ำตกนี้เกิดจากลำธารที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติที่อ่างเก็บกักน้ำคลองศรียัดอีกหนึ่งแลนด์มาร์คน่าเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราต่อด้วยการพาไปดูอีกหนึ่งของดีของที่นี่ก็คือปลาวงนำมาทำอาหารได้หลายเมนูงานนี้สองพ่อลูกเลยขอพาทุกคนไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านออกเรือไปดูตั้งแต่วิธีการจับปลากระบวนการแปรรูปการตากและการเก็บใครดูแล้วอยากลองชิมปลาวงก็สามารถกดสั่งได้ทางบักกะบูช็อปได้เลยนะคะช่วงเย็นมาสนุกกันต่อกับครัวนรก Hell's Kitchen Thailand ซีซั่นสอง ดีกรีความร้อนแรงมีแต่เพิ่มไม่มีลดลงเลยค่ะ อี พี ที่แล้วอาหารไทยใครว่าง่ายไม่จริงเลยนะคะเพราะระดับเชฟมืออาชีพก็ถูกเชฟป้อมที่เป็น head chef ตีกลับไปหลายจานโดนไล่ออกจากครัวไปก็หลายคนค่ะเนื่องจากความผิดพลาดซ้ำซ้อนโดยเฉพาะทีมสีแดงที่เหมือนจะเกิดปัญหาตั้งแต่อาหารเรียกน้ำย่อยถูกเชฟป้อมไล่ออกจากครัวไปถึงสามคนและที่สุดถึงขั้นถูกปิดครัวเป็นครั้งที่สองค่ะ
ปิดครัว
ออกไปหมด
ส่วนความร้อนแรงที่ทำเอาแฟนรายการหลายคนซีดปากเป็นแถวก็คือตอนที่ต้องโหวตคนออกนี่แหละค่ะ งานนี้ชาวเน็ตเสียงแตกว่าใครต้องออกกันแน่ แต่ที่แน่ๆตอนนี้สถานการณ์ในทีมสีแดงต้องรีบปรับจูนกันใหม่ เพื่อไม่ให้ถูกปิดครัวอีกในรอบต่อไปค่ะ
น้อย
น้อยมากน้อยมากผิดหวังในตัวเองมาก
น้อยผิดหวังอะไรเงี้ย แต่ก็
อืม
ฮึบนะแล้วก็สู้อดทนแล้วก็กลับมาพัฒนาตัวเองมากขึ้น
ใช้เวลาจูนนานไหม แล้วแต่คนแล้วกันเนอะขออนุญาตจูนเป็นคนไม่จูน ขออนุญาตจูนเป็นคนเนาะใช่ถ้าจูนเป็นทีมมันจะอาจจะ detail กว้างไปนิดนึงนี่แหละตัวว่าการที่เราแพ้บ่อยๆมันทำให้เรารู้สึกว่า อ่ะเราเรียนรู้แล้วว่าวิธีเนี้ยมันไม่ชนะ
อืม อืม
มันเลยทำให้เราเก็บบันไดที่จะหาเส้นทางของความสำเร็จด้วย
พัฒนาตัวเองขึ้นมาดึงตัวเองขึ้นมา
เออใช่ ใช่
เย็นวันพรุ่งนี้เตรียมรับมือกับศึกใหญ่อีกครั้งค่ะ Head Chef คือเชฟออฟ เจ้าพ่ออาหารแนว Asian twist ที่มาพร้อมความดุดัน จานไหนไม่ได้มาตรฐานรับรองเลยว่าทิ้งสถานเดียว อี พี นี้ใครชอบความแรงแบบทะลุประหลอด เปิดมาชมกันสดๆที่ช่อง เจ็ด HD เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน สี่สิบ จากสสสค่ะ
วันนี้ผมและพิงพลอยลาไปก่อนครับ อย่าลืมดูละครของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ